กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยกับ State of Decay ภาคแรกนะครับ ตอน 0.5 ยามกลางคืนนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมหลังจากที่ แหมก็ part ที่แล้วเราได้สูญเสียบุคคลทหารไปหนึ่งนาย นะครับผมก็ เราต้องยืนไว้อะไร กับแกก็สักแป๊บหนึ่งนะครับ
Hey, are you gonna go look into those survivors I mentioned?
ก็ตอนนี้นะครับผมก็กะว่าจะมาเล่นตัวละครนี้นะครับ ยามกลางคืนเราก็มา quest 2 quest นี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็เราก็หายากันนะครับ เพราะว่าเราไปหายาตรงนี้แล้วก็คือไม่ได้เนาะเราต้องเข้ามาในเมืองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ part นี้เราจะเข้าไปเมืองนะครับ ก่อนที่จะเช้านั่นเองนะครับ แต่อันดับแรกนั้นนะครับ เราต้องมาเคลียร์บ้านตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปช่วยกับอีกคนหนึ่งนะครับอู้ทำไมเยอะอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวละครนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะ fight เก่งแล้วก็ calmness สูงเนาะ ว่าแต่ทำไมซอมบี้มันอยู่ใกล้ๆอะเนี่ย เราจะฟาร์มทีละตัวนะฮะ มาดิมานี่มานี่มานี่ เยอะ เยอะ โอ้พี่หลุดเหรอ โอเคดอง โอ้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  โอ้ผีซอมบี้บัก ซอมบี้บักฮะ ซอมบี้บัก โอ้โดนกัน เยอะเยอะไม่ตี โอ้โหแต่ประเด็นคือเจ๊แกก็คือ แต่ประเด็นคือตัวละครเราตัวละครนี้ก็คือค่อนข้างที่จะบางอยู่นะ
Area secure.
อ๋อโอเคเลยสเคลียร์ละ
I got nothing left.
อ๋อเหนื่อยแป๊บนึง แล้วก็อาวุธเราก็จะแตกแล้วด้วยโอ้โอ้เจ๊เจ๊ โอเคเคลียร์ไปหนึ่ง quest นะฮะแล้วเราก็จะไป quest ต่อไปก็คือตรงนี้ นะครับผมเดี๋ยว เราต้องเปลี่ยนตัวให้ เจแม่งบางเกินนะคุณพี่แม่งบางอ่ะเราเดินทางไปหาผู้รอดชีวิตกันเลยดีกว่าแต่ว่านี้ผมก็อัปเกรดบ้านไว้รอแล้วนะครับ ก็
I'm picking something up.
We've gotten ourselves into a jam.
Sounds like they're in a bad spot. Might want to offer them a hand. Feel like checking this out?
ต้องการช่วยเหลือแล้วโอเคไป สักครู่เดี๋ยวตามไป โอเคมาถึงแล้ว ต้องฟาร์มเจ๊สักหน่อยทุกตัวผมจะฟาร์มให้หมดเลยนะฮะ ลงมาแล้ว ไหนดูซิ อ๋อ
Come on.
Come on โอเค
I think lead the way. I got this. Don't worry.
โอ้ ก็คือเซต คือถ้าพูดชื่อผิดหรือว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็พูดแบบเซตฮันเซตฮันอะไรพวกนี้ก็คือเป็นค่าล่าซอมบี้นั่นแหละแต่ก็คือมันแล้วแต่คนที่จะพูดนะครับผมก็อย่าว่ากันเนาะประมาณนี้ อันนี้คือ quest ล่าซอมบี้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าตรงโขดหินนั้นมันมีตัวอะไรบ้างนะฮะ
Looks like you're mine now.
โอ้โห ชิบหายแล้ว
Got it.
โอเค ตัวละครเราเหนือด้วย มีของด้วยเดี๋ยวขอซื้อหน่อยแล้วกันนะ ก็ทำแค่บาง quest ก็พอนะครับเพื่อความสัมพันธ์เพื่อให้เราได้เล่นตัวละครตัวนั้นนะครับก็โอเคงั้นเราไป quest ต่อไปกันเลยนะครับI'm
I'm on the move.
on the move
We're gonna want to move quick on this one.
นี้มาครับ เราพูดกันว่ามันไม่ได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วผู้ชายคนนี้ โอ้ทำไมสั่นสั่นสั่น อ๋อ เจอ
Didn't think we'd make it that time.
ออก quest นี้อีกแล้วเหรอ เราต้องมาช่วยผู้คนอีกแล้วเหรอ ตรงนี้บ้านนี้มีอะไรไหมไม่มีน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตตัวต่อไปฮะงั้นก็โอเค
That's not good.
That's
Okay, let's get started.
โอเค
Start nailing some boards over those windows.
Let's go.
สร้างบาริเคดฮะเหมือนเดิม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันใกล้จบเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนั่นแหละ
Zombies up ahead. Go through or go around?
Zombie ahead go around.
Break its fucking skull!
โอเค
Area secure.
Better than biscuits on a Sunday morning.
โอ้ โอ้
Who?
โอ้ ต้องการยาอย่างนี้เราต้องการยาเลย เราต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะฮะ โอเคจบเรียบร้อยฮะ
Hey, Lily. Just wanted an update on stuff at home.
We've run into a bit of a snag.
อาวุธเราก็จะพังเราใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันโอเค ขอขึ้นสักครู่นะฮะ part นี้ก็รอให้เช้าเหมือนเดิมนะครับผมก็อาจจะเป็น10นาที12นาทีว่าไปนะครับผมซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมในตอนเช้ามันถึงนานกว่า
Time to take a look around. Spotted something interesting.
นะครับ
Should be some useful stuff there.
เดี๋ยวเลเวล2นะครับผมก็กะว่าจะมาอยู่โซนบ้านแถวนี้แหละเพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมถึงไม่มาลองอยู่ตรงนี้ดูเพราะว่าโซนนี้มันมีของที่จำเป็นเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ
There we go.
ตรงนั้นก็เป็นบ้านตรงนั้นนะครับที่เป็นบ้านตรงนั้นเลยนี่ตรงนี้เลยนะครับ เหมาะมาก โอ้อยู่นั่นไง ร้านขายยาตรงข้างหน้าเรา ซอมบี้โฮสอยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้งั้นก็เสี่ยงภารกิจหน่อยนะฮะ ตรงข้างหน้าเราก็มีตรงนี้ อันนี้คืออะไรแคมป์ ตรงนี้โหเยอะเลยอะบอกเลยว่าเยอะตรงโซนนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวสำรวจตอนเท่านี้ก่อนแล้วก็บ้านเรามีที่อัปเกรดไม่พอสินะ เอาอีกแล้วเหรอตรงข้างหน้าเลยก็มีเนี่ย <coughs> ก็ชิวๆยาวๆครับเพราะว่าผมก็จะตัดแบบชิบๆเหมือนเดิมนะครับผมก็
I'd like to see more of that.
โอ้โหขอบคุณมาก
I'll run this home.
เจอปืนด้วย
Roger that. We'll be waiting.
เดี๋ยวนะ อ้าวเดี๋ยวพี่มาจากไหนเนี่ยฮะ พี่มาจากไหนพี่ ศอกสับเฮ้ย
Confirmed.
ไม่ใช่เด็เข่าสับ
We're Zed free here.
อู้ nice โอเคเยี่ยมเลย ขนของได้อย่างสบายใจเฉิบฮะ ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วว่า มีอะไรเพิ่มเติมไหม อ๋อไม่มีแล้วโอเค ว่าแต่ตรงนั้นเป็นร้านยาเนาะตรงนี้ ตรงนี้แทบไม่มีเลยโอเคเราต้องเสี่ยงฮะ เรารถมาจอดตรงนี้ก่อนโอเคเยี่ยมแล้วก็รีบเลยครับรีบเลย รีบโกยเลย
Things are getting pretty hairy out there. Do what you can.
เกิดอะไรขึ้นTarget frame โอ้โหไปหาเพื่อนอีกแล้วชิบหายละ
Area secure. No Zeds here.
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอ search 2อันนี้ปุ๊บแล้วเราก็กลับบ้านเลย2บ้านนี้ก่อน ไม่เจอเว้ย ขอก่อนแป๊บนึงนะใจเย็นนะโอเคครับตอนนี้ เราได้ทำการอันนี้เรียบร้อยเรารีบกลับบ้านเลยดีกว่า ระหว่างนี้นะฮะ ของที่เราปล้น ไอ้บ้านหลังที่2คือที่ผมค้นเนี่ยมันเป็นน้ำมันนะครับตอนแรกก็คิดว่าแบบว่ามันจะมีของอะไรที่ดีๆหน่อย แต่ก็ไม่เจอนะครับ สวัสดีครับ
Yeah. Oh, shit.
เช็ด
Found this while I was out.
What you got?
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
Oh, you know, stuff.
กลับบ้านแล้วจ้า
Found this while I was out.
แล้วก็เอา
My hero.
อันนี้คืนให้แกแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาวุธที่ มันจับต้องได้แล้วก็เปลี่ยนตัวละครฮะ ตัวนี้ป่วยด้วยโอ้โหตัวละครเราป่วยด้วย เปลี่ยนเป็นคนนี้ โอ้โห target frame อ๋อ enemy target โอ้โหเพื่อนหายหมด จิบหาย แล้ ว
There we go.
จะเช้าแล้ว เราหาเพื่อนก่อนเลยฮะ ไม่งั้นนี่คือผมกลับมา save นี่คือหายนะครับก็คือทุกคนหายหมดเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน ไม่ได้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 
Just hang in there.
เชื่อ เพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วย ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วย ช่วยอยู่
We're clear.
โอเค รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วโว้ย
I got these assholes.
โอ๊ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ช่วย เพื่อน
You got that one.
ช่วย ช่วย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  โอ้โห ช่วย ช่วยช่วย ตีมันตีมัน
All right, you're safe. Let's go, let's go.
อ่า
Okay, I think I'm ready to head home now.
อ่า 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 โอ้ โอ้ โอ้โหมึงมาอะไรตอนนี้ลูกพี่โอ้โหสุดยอดบักครับ
Better get ready. We'll be on them soon if we keep going this way.
โอ้เกือบ ตาย แล้วผมไม่คิดว่าแม่งจะมี
Here they come!
แป๊บหนึ่งดี โอ้โห นะ ผมไม่คิดว่าแม่งจะมีไงประเด็น โอ้ Juggernaut อีกโอ้โห มัน
Hey, you got a little on you.
ขึ้นรถแล้วพี่ ไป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  ไม่อยู่แล้วไอเวนไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว แล้วประเด็นคือผมไม่ชอบมาตรงป่าตรงนี้ครับก็คือมัน ก็เรียกว่าอะไรคือโอ้ มันออกยากแล้วก็มึนๆงงๆนะครับสำหรับภาคแรก นะครับ <coughs> โอ้ เฉียดตายมั้ยล่ะมึงพี่ เฉียดตายเกือบตายทั้งคู่ พอจังก็น็อตผุดเปิดยิ่งอยู่นานก็คือมอนยิ่งเกิดนะฮะ โอเคเช้าพอดี เช้าที่แสนสดใสพอดี โอ้ บ้านก็โดนบุกอีกโอ้โห
I see something. Looks like an infestation.
How's it going?
I'm almost there.
We'll crack open a cold one for you.
มีกา ฟอร์มเฮีย นายมาถึง แล้ว
Here we are.
นี่ไปอ่ะ
Okay, that's all we needed.
โอเค มาถึงแล้วพี่
There you go. Don't say I never gave you anything.
โอ้
Sweet.
โอเค เอาละครับผมก็ <coughs> part นี้นะครับก็ต้อง ขอพักไว้เพียงนี้ก่อนนะครับสำหรับ 2.5 นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมว่าคืนที่ 3 วันที่ 3 เราจะเป็นยังไงต่อไปหากสมมติว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกัน part หน้าครับผมสวัสดีครับ เกือบปานตาย